อะไรก็แล้วแต่เห็นคอมเมนต์นี้ก็เลยจัดซะเลย
คือสมมติคิดไหมว่าเอ้ยกูก็มาทำหน้าที่เพื่อชาติอะทำให้ชาติแต่ทำไมกูต้องมาโดนอย่างนี้ด้วย
อ่า อืม
ในมุมรุ่งรัฐผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
อ่าอ่า
ซึ่งเราก็เข้าใจนักกีฬานะเว้ยมาทำเพื่อชาติแต่ว่าทำไมคุณต้องมาด่าเราขนาดเนี้ยอันนี้ในมุมรุ่งรัฐผมก็เข้าใจในมุมว่าเขาก็
ใช่ อืม
รู้สึกว่าโดนทำไม
เดี๋ยวดูจังหวะเนี้ย
อืม
เปิดมา วรชิตเปิดเสร็จปุ๊บ บอลลอยหนุนมาคือมันต้องเอาแล้วอะเพราะว่ามันนาที65ใช่ไหม
อืม อืม
เนี่ย แล้วไงต่อ ปุ๊บ คือมันไม่จะมันเขาไม่มีใครมาบีบรุ่งรัตน์แต่สุดท้ายแล้วรุ่งรัตน์เลือกที่จะคืนหลัง ผมว่าถ้าเป็นใครผมว่าเป็นนักบอลใน Thairath อะ
พลิกเล่นต่อ
เล่นต่อ
อันนี้ผมวิเคราะห์มุมมองส่วนตัวนะครับถ้าผิดถูกผมไม่รู้เหมือนกัน
อ่า เพราะอะไร
มันเกี่ยวกับ
พูดได้
แท็กติกในสโมสรไหมเรามองถึง BU ของโค้ชแบนโค้ชแบนเล่นบอลละเอียดพี่ต้อมเน้นบอลแบบเน้นชัวร์มันเกี่ยวหรือเปล่า
ครับ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อาจจะติดกับสโมสรไหมไม่ได้บอกว่า BU ไม่ดี BU เขาดีอยู่แล้วครับเขาลุ้นแชมป์ตลอดแต่ว่า
ครับ อ่า
สไตล์หรือบางจังหวะอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่า
ผมว่าถ้าเป็นผมก็แตะเล่นต่อแต่ผมก็กลัวว่ารุ่งรัตน์เขาเห็นผมพูดแบบนี้เดี๋ยวเขาจะ
อ่า
มาคอมเมนต์เปล่าว่าให้ไปเล่นเอง
ไม่แต่นี้ผมวิเคราะห์ผมเฉยๆนะไม่ได้บอกว่า ใครผิดนะครับ
ฮะ ฮะ
มีคอมเมนต์บอกว่า
คอมเมนต์บอกว่ารุ่งรัตน์ไม่ชินสนาม
เฮ้ย อันนั้นคอมเมนต์ปั่นละ
อันนี้มทครับ ถิ่นของรุ่งรัตน์แล้วรุ่งรัตน์เล่น2นัดด้วยใช่ไหม
สองนัดด้วย
นั่นคือที่ผมบอกแหละเรื่องของ เรื่องความชินกับแท็กติกที่เล่นกับสโมสรไหมเน้นความชัวร์อย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะตัดสินใจผิดจังหวะเฉยๆ
อ่า
ผมว่าจริงๆเป็นเขาจังหวะอื่นก็อาจจะไม่ทำอย่างนี้หรอกแต่พอจังหวะเนี้ยพอทำปุ๊บคนมองว่าเฮ้ยมันมากไปไหมกับการคืนถึงประตูเลย
อืม ใช่ ขออีกทีหนึ่งภาพเมื่อกี้มือขออีกทีหนึ่งจังหวะที่รุ่งรัตน์ แตะมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาคืนมาปุ๊บ
อืม
ฟึบ
ให้พอช็อตนั้นได้ไหม
ได้
ให้หยุดช็อตนั้นนะครับเดี๋ยว
พอก็ได้ ฟึบ
หยุด
อ่ะ
อ่ะ
พลิกมาแล้วตัวกว้างได้ไหม
พลิกมาไปซ้ายได้
เดี๋ยวลองรอดูคอมเมนต์มาว่าถ้ายังไงนะครับ กดดันหรือเปล่า
ก็เกี่ยว มันทำให้
โกเสียก็ได้อันนี้เข้าใจมุมนึงก็เข้าใจรุ่งรัตน์อย่างที่ปั๊บบอกก็เพราะว่าแท็กติกที่เคยเขาคุ้นชินมากับ
จะ ใช่ ใช่ เออ
BU
เออ เน้นความชัวร์แต่บียูก็เป็นจ่าฝูงอะไรตลอดลุ้นแชมป์ตลอดเลย
แต่เหมือนช็อตจะเล่น 1-2 ป่ะ
ไม่
ไม่คือเขาถ้าเขาให้ตรงนั้นตัวขยับเขาก็อาจจะเจอ
อืม
ตัวรับอีกคนหนึ่งทางซ้ายถูกป่ะแต่ว่าถ้าเขาแต่งแล้วออกมาซ้ายเนี่ย
ว่างอยู่
อ่า
แต่ถ้าถามอีกหนึ่งมุมคือรุ่งรัฐถนัดซ้ายถ้าเขาจะเคาะหนึ่งสองด้วยขวาอาจจะไม่มั่นใจไหม
อ่า อ่า
ในมุมผมนะ
อืม
ถ้าเป็นเท้าขวามันอาจจะพอเคาะไปได้
เดี๋ยวถ้าผมก็คุยในวงเพื่อนที่เตะบอลด้วยกันเขาก็บอกว่า
อืม
ก็สงสัยเหมือนกันว่ารุ่งรัฐคืนหลังทำไมแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็เคารพการตัดสินใจของรุ่งรัฐที่เขาก็มีเขาก็ไต่เต้ามาจนถึงทีมชาตินะ
อืม ใช่ใช่
เราก็เป็นวงเป็นสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่วิเคราะห์แล้วกัน
ใช่ใช่
นะครับก็ ต่อได้เลยครับเพจต่อได้เลย นะครับ
อ่า
จริงๆซ้ายก็อาจจะเปลี่ยนมาได้สุดท้ายขึ้นหลังมันก็คาใจแฟนบอลเหมือนกัน
อืม อืมแฟนบอลก็แบบฮือๆน่ะ นะฮะ
แต่ส่วนใหญ่ชอบคอมเมนต์บอกไม่กล้าคอมเมนต์
ใช่ อ่ะก็ถูกจังหวะแรกครึ่งแรกก็คือแปะบอลไม่เข้าใจกับอีนิดนะครับที่โดนวิจารณ์แล้วก็จังหวะที่
อืมอืม
ตรงนี้แหละแล้วก็จะออกทางซ้าย
อืม
เนี่ยเพื่อนก็ทำทางชี้เห็นไหมทางซ้ายเนี่ยเขาให้ชี้ให้บอมมาแต่ว่า
น่ะให้แล้วไป
เหมือนกับเพื่อนก็บอกเพื่อนก็ต้องการที่จะแบบเฮ้ยบอมมาเลยคนที่จ่ายให้รุ่งรัตน์นะ
ครับ อืม อืม
แต่สุดท้ายก็คืนหลังแต่ก็ยังดีที่ชัวร์แล้วก็มาต่อ
ครับ
อันนี้ก็ เคารพการตัดสินใจของรุ่งรัตน์เพราะว่าเขาคืนไปแล้วสุดท้ายก็ต่อบอลมาได้
ครับ อ่าใช่ใช่
อาจจะไม่มีอะไรจังหวะนี้ก็ประมาณนั้นนะครับส่วนประเด็นต่อเนื่องก็คือ
ใช่
อย่างที่รู้กันก็คือมีแฟนบอลไปคอมเมนต์รุ่งรัตน์
อ่า
นะครับเรื่องของเข้าไปคอมเมนต์
วิธี วิธีการเล่นนะ
วิธีการเล่นที่ว่าคืนหลังทำไมนี่แหละประเด็นนี้แหละ
อ่าใช่
ก็ทำให้รุ่งรัตน์ก็คือโมโหอ่ะ
เออ
เขาก็เพราะว่าเขายอมรับเองว่าเขา เรียกว่าไงอารมณ์ร้อน
อ่าอารมณ์ร้อนตอนอารมณ์ร้อนเหมือนว่าเอ้ยแบบรับผิดชอบหน่อยเนี่ยเขาบอกไม่รับแล้วก็เหมือนกับมีการพูดถึงบุพการีของแฟนบอลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเองก็เหมือนกับมันก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
อ่า อืม
นะสุดท้ายเนี่ย เรื่องไปเคลียร์ได้ว่ามันก็มีแชทที่รุ่งรัตน์อ่ะเขาก็โพสต์มาว่าเขาขอโทษแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนว่าแฟนบอลคนนั้นอ่ะ
อืม
เหมือนจะทักไปก่อนไหมก็อาจจะใช่
อ่า ครับ
เออสุดท้ายก็เคลียร์ปุ๊บตอนนี้รุ่งรัฐเองก็ปิด IG แบบชั่วคราวไปแล้วคือ search หาไม่เจอแล้วนะ
อืมนะฮะ
ก็ต้องหนีดราม่าก่อนเลยกัน
ก็ไป เขาเรียกว่าคือเลือกที่จะไม่ต้องรับรู้
อืม
ผมว่าถ้าเขาเปิดอีกเดี๋ยวก็
ใช่ โดนอีก
โดนอีกแต่ว่าก็เรื่องนี้อาจจะเป็นความสบายใจของรุ่งรัฐด้วย
อืม ใช่ ครับ
นะครับแต่มันก็ อ้างอิงได้แหละว่า เราเป็นคนสาธารณะของประชาชนอ่ะ
อืม
ต้องเจออย่างนี้อยู่แล้ว
อืมใช่ใช่
นักบอลที่ นักกีฬาที่ระดับท็อปก็เจอแบบนี้อยู่แล้ว
อืมก็พี่รีซอร์บอกว่าไม่เคยไปฟังเลยนะ
อืม อ่า
เรื่องเนี้ยคือวิจารณ์ก็วิจารณ์มาแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดใช้ผลงานในการพิสูจน์นะครับก็หลายๆคนก็บอกดัชกรทองเหลาบอกว่าใช้โซเชียลเนี่ยถ้าใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนกัน
อืม แต่สกอร์ก็ยังกลัวนะ
เออ
แต่สกอร์ก็ห้าวๆสมัยที่วัยรุ่นที่พีค่นี่ก็
ใช่ ใช
ไม่ธรรมดานะพี่โก้เนี่ย
ใช่ ใช่ก็
นะครับแต่ว่าเขาก็รู้ถึงพิษภัยของโซเชียลเหมือนกัน
ใช่ เขาบอก เขาบอกเหมือนกันแบบถ้าใช้ถูกมันก็ดีอะใช้ไม่ถูกเนี่ยไปนะอาชีพฟุตบอลคือกระเจิงเลยอ่ะเสียขวัญไม่เลยนะครับ
อืม อืม ก็ต้องทำเข้าใจแหละเพราะว่าแฟนบอลเองเขาก็รักเขาก็หวังดีเขาก็
อืม ครับ
ใช้คำว่าอินดีกว่า
ครับ
อินกับทีมชาติไทยที่ว่าเราไม่อยากเสมอเราไม่ได้ก็เข้าไป
ครับ
คอมเมนต์นะครับก็เลย
อืม
จังหวะที่รุ่งรัฐเขาน่าจะแบบ อยากชนะด้วยหงุดหงิดกับฟอร์มตัวเองด้วยแหละ
อืม อืมอืม
นะครับเขาอาจจะหงุดหงิดกับฟอร์มตัวเองที่เล่นไม่ดีหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
อะไรก็แล้วแต่เห็นคอมเมนต์นี้ก็เลยจัดซะเลย
เฮ้ยสมมติคิดไหมว่าเอ้ยกูก็มาทำหน้าที่เพื่อชาติอะทำให้ชาติแต่ทำไมกูต้องมาโดนอย่างนี้ด้วย
อ่า อืม
ในมุมรุ่งรัฐผมก็คิดอย่างนั้นแหละเออซึ่งเราก็เข้าใจนักกีฬานะเว้ยมาทำเพื่อชาติแต่ว่าทำไมคุณต้องมาด่าเราขนาดเนี้ยอันนี้ในมุมรุ่งรัฐผมก็เข้าใจในมุมว่าเขาก็
อ่าอ่า ใช่ อืม
รู้สึกว่าโดนทำไม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ